คุณผู้ชมคะตั้งแต่ที่โอซามาบินลาเดนซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์ถูกสังหารเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนที่เคลื่อนไหวแทนที่เขานั่นก็คือลูกชายแท้ๆค่ะเมื่อปีที่แล้วมีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญออกมาบอกว่าเตรียมที่จะแก้แค้นแทนพ่อของเขาซึ่งล่าสุดรัฐบาลสหรัฐอเมริกาขึ้นแบ็คลิสต์ลูกชายของโอซามาบินลาเดนแล้วนะคะว่าเป็นบุคคลที่ต้องการตัวมากเป็นพิเศษค่ะกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐใส่ชื่อของนายฮัมซาบินลาดินลูกชายของอดีตผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์เอาไว้ในบัญชีการก่อการร้ายระดับโลกซึ่งเป็นที่ต้องการตัวมากเป็นพิเศษและห้ามพลเมืองชาวอเมริกันทำการติดต่อหรือว่าคบค้าสมาคมกับนายฮัมซานอกจากนี้ยังเตรียมที่จะอายัดทรัพย์สินต่างๆของนายฮัมซาที่อยู่ในขอบเขตอำนาจกฎหมายของอเมริกาด้วยตอนนี้นายฮัมซามีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเศษๆค่ะที่ผ่านมาก็ออกมาเคลื่อนไหวในฐานะนักโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มอัลกออิดะห์ตั้งแต่ที่พ่อของเขาถูกกองกำลังพิเศษสหรัฐบุกเข้าไปสังหารในปีปากีสถานเมื่อประมาณ หก ปีที่แล้วตั้งแต่นายโอซามาบินลาเดนเสียชีวิตนายไอมานอัลซาวาฮิรีซึ่งเป็นผู้ช่วยชาวอียิปต์ของเขาก็ได้เข้ามาบริหารกลุ่มก่อการร้ายแทนแต่ว่านายฮัมซาเองก็ยังคงทำหน้าที่เผยแพร่ข้อความเสียงส่งไปถึงเหล่าผู้สนับสนุนอยู่เป็นประจำอย่างความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะฮัมซาออกมาพูดในคลิปเสียงที่ถูกโพสต์เผยแพร่ทางออนไลน์ขู่จะแก้แค้นอเมริกาที่ลอบสังหารพ่อของตัวเองพร้อมทั้งสัญญาด้วยนะคะว่าจะเดินหน้าต่อสู้ในนามของกลุ่มอัลกออิดะห์ที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกเพื่อต่อต้านสหรัฐและพันธมิตรค่ะ